ท่องพุทโธแล้วก็เอาไม่อยู่โมมนชนกขอแจงดราม่าคนแซะบุญหล่นทับ ทนเก็บความอัดอั้นใจอยู่หลายวันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวโมมนชนกแสงฉายเพียงเพนที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเน็ตคนหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์คลิปหนึ่งที่โมออกมารีวิวเครื่องสำอาง ด้วยข้อความว่าดีที่สุดคือเครื่องหน้าโชคดีมากที่ผิวสวยบุญหล่นทับมีเงินทำชีวิตดีๆทำเอาสาวโมต้องออกมาอัดคลิปอธิบายกันยาวว่าเอาเป็นว่าดีที่สุดคือเครื่องหน้าขอบคุณค่ะ โชคดีมากที่ผิวสวยโอเคขอบคุณค่ะแต่ว่าบุญหล่นทับมีเงินทับเนี้ยคือที่มีเงินคือทำงานค่ะ ทำงานอย่างหนักด้วยไม่ใช่บุญหล่นทับนะบุญหล่นทับต้องเป็นแบบถูกหวยไหมล่ะหรือแบบมีคนอุปถัมภ์ โมยากให้เข้าใจใหม่นิดหนึ่งนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวเข้ากองละครวงศาคณาญาติที่บ้านล้อเกวียนอำเภอบางใหญ่จึงได้สัมภาษณ์โม มนชนกถึงความรู้สึกหลักถูกชาวเน็ตเหน็บบุญหล่นทับ เรื่องที่เราฟาดกลับชาวเน็ตที่มาคอมเมนต์ว่าบุญหล่นทับ โมพยายามพุทโธพุทโธในใจว่าช่างมันเถอะแค่คนหนึ่งคนอยากพิมพ์โมก็ไปคิดดวนดวนอยู่3 วัน จนเราแน่ใจตัวเองแล้วว่ามันไม่ใช่นะโมทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่ได้หยุดพักเลย มันไม่ใช่บุญหล่นทับไงโมไม่ได้โกรธเขานะโมแค่อยากบอกเฉยๆว่าโมตั้งใจทำงานและโมทำงานหนักจริงๆสิ่งที่เราได้มามันไม่ใช่เพราะบุญหล่นทับพระเจ้าเสกมาให้ทุกคนต้องขยันทำงานกันทั้งนั้น มันมาจากความพยายามของเราทั้งนั้นคือไปคิดมา3 วันค่อยตอบกลับถ้าตอบวันนั้นเลยอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ใช่ค่ะโมพยายามไปสารตะไปคิดแบบมีสติดูก่อนมันไม่ได้ปรีดนะแต่มันเป็นความสงสัยว่าทำไมคืออะไร หรือว่าเขาใช้คำไม่เป็นคือคิดหลายอย่างมากๆนี่คือแค่ออกมาชี้แจงไม่ได้ถือว่าเป็นการฟาด คืออยากบอกนะคะว่าทำงานค่ะใช้ธรรมะมากขึ้นมีสติมากขึ้นไม่ใช่โมคนเดิมที่แรงๆอีกต่อไปแล้ว คือไม่กล้าพูดขนาดนั้นเพราะเดี๋ยววันหนึ่งอ้าวไหนบอกเปลี่ยนไปแล้วไงคะก็พยายามมีสติในทุกขณะ โมรู้สึกว่าโมนิ่งขึ้นมันอาจจะยังทำไม่ได้ 100% แต่อย่างน้อยเราก็ไม่พูดออกมาเลยตอนนั้นก็พยายาม อะไรปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยไปพยายามจะคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเป็นโมเหมือก่อนจะตอบกลับเลยทันทีว่าบุญหล่นทับคืออะไรคะบุญหล่นทับคืออะไรแต่นี่ไปคิดมา3 วัน คือโมข้องใจขนาดไป Google เลยนะว่าบุญหล่นทับมันมีความหมายอื่นมากกว่าที่โมเข้าใจอีกหรือเปล่า แต่มันก็คือไม่มีไงแล้วเราสงบสติอารมณ์ตัวเองยังไงตอนเห็นข้อความนั้น จริงๆมันมีข้อความเยอะมากเลยนะที่ไม่เก็ตว่าพิมพ์เพื่อ แต่ก็ปล่อยผ่านแต่อันนี้มันเหมือนเราอยู่เฉยๆแล้วมีเงินลอยมาความรู้สึกโมมันเป็นแบบนั้น ก็เลยอยากจะชี้แจงเรารู้สึกยังไงที่พอพูดถึงชื่อโมมนชนกโมมนชนกเหวี่ยงไงมันก็ลอยอยู่ทั่วเน็ตมันเป็นภาพจำถ้าบอกว่าไม่น้อยใจมันก็คงโกหก แต่มันก็เป็นไปแล้วก็มองให้เป็นเรื่องขำแล้วกันมันอาจจะเป็นความบันเทิงของคนก็ได้ เขาตลกกันก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นนิวโมแล้วค่ะตอนนี้นะตอนนี้หัวเราะภาพเก่าไม่ต้องลบก็ได้ รู้อยู่แล้วว่ามันลบไม่ได้อยู่แล้วไม่เป็นไรเราก็เป็นเราแต่ให้มันน้อยลงก็ดี เราไม่ได้แกล้งทำให้เราเป็นคนอื่นก็เราเป็นอย่างนี้การที่เราต้องแกล้งทำเป็นคนอื่นมันเหนื่อยมากนะ รู้สึกว่าการที่เราฝึกจากจิตใจแล้วเราเปลี่ยนมันง่ายกว่าแอปแอยังไงมันก็ยาก แต่งานบ้านให้ล้างจานไม่นะคะยังยืนยันอยู่นะคะว่าไม่ล้างให้ผู้ชายล้างค่ะ